น่ะ อ่า ได้ทานนะ ไม่ยอมให้แม่ล้างไตนะคะ ไม่ยอมให้แม่ล้างไต แล้วก็มาทาน Beta Booster เนาะ พี่ลำพูนบอกหน่อยสิว่า ที่แม่ทานช่วง ช่วงที่ อ่า ค่าไตไม่ดีแล้วหมอจะให้ฟอกไตเนี่ย พี่ลำพูนให้แม่ทานอะไรบ้างคะ?
ตอนนั้นตอนนั้นให้แม่ทานตอนตอนช่วงแรกๆเลยที่ที่หมอนัดจะไปฟอกไตให้แม่ทานเบต้าครับ
อืม
ให้แม่ทานเบต้าอ่าเช้าเช้ากลางวันเย็นแล้วอีทีเนี้ยผมก็เลยเอาเอาทานเบต้าที่แรกทานเบต้ากล่องเดียวนะอ่าอย่างเดียวหมอแจ้ทาน
อืม
ทานเช้ากลางวันเย็นทีนี้ทีนี้แกเริ่มแกแกเริ่มดีขึ้นมาแล้วผมก็เลยบอกแม่งั้นงั้นแม่ลองลองทานตัวนี้ด้วยเนาะเอาผมเอา พอพอกล่องพอกล่องแรกเสร็จอ่าหมดพอกล่องที่สองผมเอาเอาน้ำมันงาดำสกัดเย็นเนี่ยหมอแจ้ไปเสริมก็คือให้แกแกทานเช้าเช้าสองเม็ดแล้วก็ตอนตอนก่อนนอนสองเม็ด
อ๋อ อือฮึ
เพราะแม่เขาบอกว่าถ้าถ้าทานถ้าถ้าถ้ากินเบต้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยแกจะง่วงแกจะง่วงนอนผมก็เลยบอกแม่แม่ง่วงแม่ก็จะได้นอนแม่จะได้พักผ่อนก็เลยก็เลยตอนเนี้ยให้ให้แกทานตอนนี้ พอพอหมดพอหมดกล่องที่สองแล้วหมอหมอนัดไงครับหมอแจ้
อืออืม
หมอโรงพยาบาลอำเภอวัดโบสถ์อะนัดเพื่อจะเพื่อจะเอาแม่ทำเรื่องเอาแม่เนี่ยส่งไปโรงพยาบาลในจังหวัดก็คือโรงพยาบาลพุทธชินราชอะครับผม
อือฮึ
ใช่ทีนี้หมอหมอไปตรวจหมอไปตรวจอ่าพอพอตอนเช้าผมผมรีบไปส่งแม่กับลูกับน้องสาวให้ให้น้องสาวน้องชายอยู่กับแม่ที่โรงพยาบาลอำเภอวัดโบสถ์ผมก็รีบกลับ
ค่ะ
ผมผมก็รีบกลับไปรับท่านอธิบดีเพื่อจะไปส่งสำนักงานอัยการไง
อืม
ทีนี้พอนั่นอ่าพอประมาณสักใกล้ๆสามโมงนะครับน้องน้องชายโทรมาว่าอ่าหมออ่าแพทย์หญิงผมผมจำชื่ออะไรสุวรรณันท์หรือสิตนันอะไรนี้แหละครับผมยังจำชื่อได้อยู่อ่าเขาบอกว่าให้ให้เอาไอ้เอาเอาซองเอาซองอาหารของไอ้เบต้ากับไอ้ไอ้ไอ้น้ำมันงาดำสกัดเย็นน่ะ
ค่ะ
ให้ให้เอาไปให้หมอดูหน่อยว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับหมอแจ้ผมก็รีบผมก็รีบบอก
พี่ตกใจไหม พี่ตกใจไหมเวลานั้นน่ะ ที่เขาบอก บอกแบบเนี้ย แล้วแม่เราอยู่โรงพยาบาล
โอ้โห ผมพอผมไปถึงพอผมไปถึงผมหมอเขาบอกอ่าแพทย์หญิงเขาเรียกผมเข้าไปเนาะเขาบอกว่าพี่พี่ทำงานอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนแล้วพี่มารู้จักอ่าสินค้าตัวนี้ได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าอ่าพอดีพักพวกกันเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เลยผมก็สั่งมาให้แม่แม่ทานหมอบอกว่าพี่พี่รู้ไหมค่าไตค่าไตยายอ่ะขึ้นมาอยู่อันดับสอง
จาก
ตัวเลขขึ้นมาคือไม่ต้องฟอกไตแล้วโอ้โหผม
จากอันดับเท่าไรพี่?
หกครับ อันดับหกพร้อมที่จะวายอ่ะอันดับหกอันดับห้าแล้วมันมันมัน
โอ้โฮ
drop มัน drop ลงไปสูงสุดเลยจริงๆครับหมอแจ้อันนี้เรื่องจริงเลย
เออ
คือคือคือหมอหมอจะให้ฟอกตั้งแต่
ขนลุก
หมอจะให้ฟอกตั้งแต่วันที่ผมเขาเขาเรียกอ่าเรียกเรียกลูกชาย เรียกลูกสาวไปเพื่อจะไปให้กล่อมให้ให้กล่อมให้พูดกับแม่ไงคือคือว่าจะให้แม่เนี่ยไปฟอกไตอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม ๆ
แม่ผมก็นั่งส่ายหัวบอกยังไงอย่าให้แม่เอาฟอกไตนะ เพราะว่าอยู่มาจนอายุเก้าสิบแล้วตายก็ให้มันตายไปถ้าฟอกไตนะ
อา
ที่ไร่ที่นาที่ดินเงินทองมันก็จะไปเป็นของหมอหมดอะไรประมาณเนี้ยเนาะคนโบราณอ่ะ
เออ ๆ รักลูกมาก
ผมก็เลยบอกแม่
อืม
ใช่ใช่ ผมก็เลยบอกแม่ แม่รู้ไหมตอนเนี้ย หมอเขาไม่ต้องฟอกแล้วแม่แม่แม่ค่าไตแม่ขึ้นมาอยู่อันดับสองโอ้แม่แม่ก็นั่งน้ำตาซึมเลยบอกเหรอว่าว่าเขาก็บอกว่าโอ้แม่ก็ดีใจเนาะไม่อยากให้ ไม่อยากให้ลูก ไม่อยากให้ลูกเนี่ย สิ้นสิ้นเปลืองค่ารักษาอะไรประมาณเนี้ยครับ หมอแจ้
อืม อืม
ใช่ผมผมก็เลย ผมก็เลยบอกแม่ หมอไม่ต้องให้ฟอกทีเนี้ย ทางทางแพทย์หญิงเนี่ยเขาก็เอาไอ้เอาเอาเบต้าเอาไปซองหนึ่งแล้วก็น้ำมันงาดำไปสองเม็ดเขาไปเข้าแลบอะครับ
เออแล้วผล
เขากลัวจะมีเขาเขา
เออ ๆ
ใช่ครับเขาเขากลัวจะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะมันมันมันทำให้ร่างกายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้หมอเขาหมอเขาตรวจเสร็จเขาก็มาบอกผมบอกโอ้ยพี่มันเป็นวิตามินทั้งนั้นเลยนะมันไม่มีผลอะไรสักอย่างเลยมันเป็นอาหารเสริมมันเป็นมันเป็นวิตามินทีนี้หมอเขาบอกว่าแล้วพี่จะซื้อให้แม่พี่ทานได้เหรอมันมันตกชุดหนึ่งตั้งเกือบสองพันเนี่ยผมก็เลยบอกว่าอ๋อซื้อได้หมอขอให้แม่หายผมก็เลยว่างั้นแล้วทีนี้เขาก็เอาเบอร์โทรผมไว้พอมีคนไข้เกี่ยวกับเป็นโรคไตเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาก็จะโทรมาหาผมว่าพี่พี่เอาข้าวมานะพี่เอาข้าวมาแล้วพี่บางคนป่วยบางคนเนาะหมอแจ้เนาะบางคนเขาก็เขาก็เอาข้าวไป
อืม
บางบางคนเขาเขาไม่มีกำลังที่จะซื้อครับ
ค่ะ
เขาก็เอาข้าวไปผมก็บอกว่าอ่าถ้าถ้าคนที่เป็นถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยผมจะให้เขาต้มเลยนะหมอแจ้ต้มเป็นข้าวต้มเรานี่แหละครับต้มเป็นข้าวต้มแล้วก็ผมก็จะให้เขาใส่แบบถ้าถ้าต้มเฉยๆมันก็จะจืดมันไม่มีรสชาติผมก็จะให้เขาใส่พวกรสดีใส่หมูใส่ผักชีอะไรไปอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนข้าวต้มโจ๊กเราก็ก็ใช้กันเยอะก็กินกันเยอะ
อืม อืม แต่ทรงเครื่อง อา
ใช่ครับเป็นข้าวต้มทรงเครื่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไปกินกันเขาก็หายนะที่อำเภอวัดโบสถ์ก็สั่งกันเยอะอยู่ครับ
อืม สุดยอดเลย
ใช่ครับมันมันมัน
ขออนุญาตค่ะ
ผมผมยังพอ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 ผมกลับไปรับเจ้านายผม ท่านท่านก็เลยถามบอกเออพูนแม่เป็นไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้ท่าน ท่านเชื่อไหมตอนนี้ค่าไตแม่ผมขึ้นมาอยู่อันดับสองไม่ต้องฟอกไตแล้วโอ้ท่านก็ตกใจเลยบอกเอ้ยมันเป็นยังไงวะอาหารเสริมอะไร
เนาะ
อ่ะลองเอามาให้ดูซิอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยผมก็เลยเอาเอาเอาเบต้าไปให้ท่านโอ้ท่านทีแรกอะท่านจะไม่ยังไงก็ไม่ฟังยังไงก็ไม่กินเขาจะอย่างอย่างพวกน้องพวกพี่เขาจะจะห่วงไม่ให้กินอะไรเงี้ยครับทีนี้พอพอแม่ผมหาย
อืม
ท่านก็เลยบอกโอ้ยใครจะว่ายังไงก็ช่างแล้วกูไม่สนแล้วกูจะกินแล้วอย่างเงี้ยพอท่านกินได้เจ็ดวัน
อืม
พูดพูดแบบภาษา <laughs> ภาษาพ่อขุนรามเนาะบอกกูจะกินแล้วใครจะว่าไงก็ช่างเอาเพราะมันตัวกูอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็เลยบอกว่า
อา อาๆ
ท่าน ผมเนี่ย รักนะถึงถึงได้ลองลองผมผมผมเอาไปให้ท่านทานฟรีๆเขาบอกไม่เอาไม่กินถ้ามึงเอามาให้กูทานฟรีๆนะมึงกูกูไม่กินมึงเอากลับไปเลย
อืม
ผมก็เลยเอาตังแกผมก็เลยเอาตังแกพันพันรู้สึกจะพันห้ามั้งครั้งแรกเลยเบต้ากล่องหนึ่งแล้วก็งาดำกระปุกหนึ่งงั้นงั้นเอามางั้นโกโกเอามางั้นงั้นถ้าอยากจ่ายก็เอามาผมก็เอา
อืม
แกก็กินมาได้ได้เจ็ดวันอ่ะ แกบอกเลยนะบอกโอ้พูน เฮ้ยมันแปลกว่ะทำไมมันตื่นเช้ามาทำไมมันโล่งมันมันดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เลยบอกโกไม่รู้นะก็แม่หายอ่ะแม่หายอ่ะโกคิดดูดิแม่เป็นค่าไตระยะสุดท้ายทีนี้แกก็ไปไปบอกพรรคพวกแกอะไรแก
อืม
ติดต่อมาบอกว่าใครเป็นโรคไตเป็นเบาหวานเป็น เกี่ยวกับพวกโรคคนแก่คนชราอะไรเงี้ยแกก็บอกพรรคพวกแกอะไรไปเรื่อยเฉยเลยทีเนี้ยมันมันก็เลยกลายเป็น
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแกก็ไม่ยอมรับไงทีแรกแกไม่ยอมรับหรอกแกก็เอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างงู้นอย่างนี้คือเขาเขาเหมือนว่า
อืม
เขาไม่เชื่อครับหมอแจ้ทีแรกๆนะเขาไม่เชื่อ
ค่ะเข้าใจ อืมมันเหลือเชื่อ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
มันเหลือเชื่อไงคะพี่
เนี่ย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณทองพูนเนี่ยคุณทองพูนต้องโดนตัดรหัสนะเพราะขายเกินราคากับท่านท่านอัยการ เขาขายต้องขายท่านอัยการต้องขายแค่พันสามห้าพันสามเก้าสิบ
ที่ ตอนนี้
ถ้าขายให้ท่านประธานราคาพันห้าเนี่ยคุณขายเกินราคาโดนตัดรหัสนะ
ตอนนี้ไม่
ขออนุญาตค่ะหมอแจ้พี่ทองพูนคะ แล้วพี่
ค่ะ
ครับผม
ทองพูนได้ให้ให้คุณหมอ มาเป็นสมาชิกกับเราไหมอะคะเพราะว่าคุณหมอน่ะเออจะเจอคนไข้เยอะแยะพี่ทองพูนได้คุยเรื่องเรื่องเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับหมอมั้งไหมคะ
ผม ผมก็เคยคุยครับป้าน้อยแต่ทีเนี้ยหมอเขาบอกว่า เหมือนกับว่าเขาเขาก็ยังเขาก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้คือเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่ามันมันเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่ามันมันมันจะผิดอะไรอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเนาะผมก็เลยบอก
ผิดจรรยาบรรณ
อ๋อใช่แต่
ใช่ผมก็เลย
แต่แต่ถ้าแล้วคุณหมอคุณหมอมีคลินิกไหมคะ
ใช่ อ๋อตอนตอนยังไม่ไม่ไม่มีอะครับป้าน้อยไม่ไม่มีคลินิกอะครับยังสาวยังสาว
ก็ก็ อ๋อ
ยังเป็นเด็กๆอยู่
น่าจะอายุประมาณ
ตอนเนี้ยตอนนี้พี่ทองพูนลองลองกลับไปคุยกับคุณหมออีกครั้งนะว่าว่ายังไงแต่แบบว่าก็คือเพียงแต่ให้คุณหมอน่ะ
ยังไม่ถึง
พี่ทองพูนน่ะให้คุณหมอสมัครแล้วก็เวลาเวลาเวลาคุณหมอเนี่ย
ครับ
อ่าบอกพี่ทองพูนว่าให้เอาอะไรๆให้ใครเงี้ยพี่ทองพูนก็เอาไปใส่ใส่ให้ให้ให้คุณหมออะไรเงี้ยก็คือคุณหมอต้องออกหน้าเยอะไงเพียงแต่เราอ่ะช่วยเพราะว่า
ครับ แต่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 เขาจะโทรมาตอนเนี้ยเขามีเขามีไลน์มีอะไรผมไว้ไงป้าน้อยแต่เขาจะแอบไลน์มาบางบางครั้งบางบางครั้งอะเนาะผมก็เลยบอกว่า
ตัวเนี้ย